ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลสนามชัยเขตนะครับอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นสวนยางทั้งแปลงเลยนะครับ เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน สี่ ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับ จากตรงนี้ออกไปนะครับ ที่ว่าการอำเภอสนามชัยเขตนะครับ จากตรงนี้ออกไป สี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินติดถนนสามด้านเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ ก็คือติดถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้มีแผนที่จะเทเป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ จะติดถนนลาดยางนะครับ จะติดถนนลาดยางเลยนะครับ นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้จะติดถนนนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปไปถึงนู้นเลยนะครับ ไปสามสี่ร้อยเมตรนะครับ ด้านนู้นนะครับ จะระบุเป็นถนนสาธารณะนะครับ ลัดลัดผ่ากลางแปลงเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยอ่าไม่ได้เป็นถนนนะครับ ก็คือตอนเนี้ยเป็นเป็นที่ที่เขาปลูกยางอยู่นะครับนะครับ แต่ว่าในในโฉนดนะครับ ระบุเป็นถนนเป็นคลองนะครับ อันนี้ก็เป็นคลองวีนะครับ เป็นคลองตัววีนะครับ ก็สามารถมีน้ำใช้นะครับ ตรงนั้นเป็นหน้าท่อนะครับน่ะเราออกจากมุมแปลงไปนะครับ วิ่งออกไปที่ที่ว่าการอำเภอสนามชัยเขตนะครับ ตลาดนะครับระยะทาง สี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับ วิ่งตามถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ ที่ดินเราจะติดถนนถนนเนี่ยนะครับ ถนนลาดยางเส้นนั้นนู่นเลยนะครับ ไปถึงรั้วนู่นเลยนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเลยนะครับ เป็นสวนยางนะครับ สวนยางนี่ก็ที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ คุณลุงเจ้าของเขาแจ้งไว้นะครับแปดปีแล้วนะครับ ก็กรีดแปดถึงสิบปีแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กรีดยางได้เปิดหน้าได้หลายรอบแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ แต่ที่โซนนี้นะครับ บัตรบอกตรงๆว่าบัตรไม่รู้ราคานะครับ แต่ว่าทางคุณพี่เจ้าของเขาเปิดไว้ไร่ละล้านห้าแสนบาทนะครับไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ บัตรก็ไม่รู้ว่าราคาอ่ารอบข้างเนี่ยเขาขายกันยังไงนะครับ เพราะว่าโซนเนี้ยบัตรเพิ่งมาอ่ารีวิวนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ อยู่แถว คุณพี่เจ้าของอยู่แถวอ่าดอนเมืองนะครับนะครับ คุณพี่เจ้าของเขาซื้อไว้แปลงเนี้ยซื้อไว้สามสิบปีแล้วนะครับ ที่แกแจ้งแจ้งมานะครับ ซื้อไว้สามสิบปีนะครับ ตอนนี้คุณลุงแกก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องการที่จะขายนะครับ แกอยู่ดอนเมืองนะครับ แกไม่ได้มีเวลามาดู นะครับ นะครับซื้อไว้สามสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ จะระบุทางนะครับเนี่ย ด้านนี้ก็เป็นทาง นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับ จะให้ชมรูปแปลงจำลองนะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ ทีแรกนะครับแกว่าแกจะมา อ่าจะจะมาแบ่งเป็นล็อกกันนะครับเพื่อจะขายให้เร็วๆนะครับ ทีนี้ก็แกก็ไม่มีเวลานะครับก็เลยต้องการที่จะขายยกไปเลย นะครับไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับราคานี้มาต่อกับแกได้โดยตรงนะครับ อยู่ห่างอำเภอ นะครับห่าง ห่างอำเภอแค่สี่กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงนะครับรูปแปลง จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับรูปแปลงโฉนดนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จจะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่วงสีเหลืองๆไว้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วบัตรก็ถ่ายตั้งแต่ตรงนี้นะครับก็เดินมานี่นะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับแล้วก็ อันนี้เขาเรียกหนึ่งคลองสองทางนะครับจะมีคลองเล็กๆอยู่กลางแล้วก็จะมีทางอีกสองด้านนะครับ ตรงนี้นะครับบัตรไม่ได้ดูในโฉนดว่าระบุเป็นคลองหรือเป็นทางสาธารณะนะครับแต่ว่าเส้นแลนด์แมปเนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลย นะครับน่าจะเป็นทางสาธารณะนะครับ ก็คือรูปแปลงเราก็จะติดทางแบบนี้เลยนะครับทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้ติดถนนลาดยางนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ไปออก ชลบุรีได้เลยนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมพื้นที่ต่อนะครับ นี่นะครับเป็นสวนยางอย่างเงี้ยนะครับแต่ราคาแถวนี้บัตรไม่รู้จริงๆนะครับบัตรแจ้งไว้ตรงๆเลยนะครับ ว่าราคาแถวเนี้ยเขาขายกันยังไงและไร่ละเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แต่ทางคุณพี่เจ้าของคุณลุงเจ้าของนะครับต้องต้องเรียกคุณลุงแล้วนะครับ เพราะว่าอายุค่อนข้างจะคุณลุงอายุค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ นะครับแกซื้อไว้ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วนะครับที่ดินแปลงเนี้ย นะครับก็ นานๆจะมาทีนะครับแต่ว่าตอนนี้แกอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ แกก็เลยต้องการที่จะขาย นะครับด้านนี้ก็ไปถึงนู่นเลยนะครับยาวไปถึงด้านหลัง นะครับแล้วก็ตัดตรงไปแล้วก็ตัดเยื้องไปหาถนนลาดยางตรง อ่าตึกขาวๆนู่นนะครับตรงที่ตรงนั้นเขาจะทำ อ่าเป็นโรงขายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับกำลังสร้างนะครับเป็นรั้วคาร์บอยอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับต่อไร่นะครับบัตรก็ อ่าไม่รู้ว่าเขาขายกันยังไงนะครับโซนนี้แต่คุณลุงแกตั้งไว้แบบนี้ นะครับราคาก็มาต่อกับแกได้โดยตรงเลยนะครับ นะครับมาต่อแกได้โดยตรงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับอ่า ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจาก ถนนเส้นสามสามหนึ่งนะครับที่ตัดไปจากจากจากไอ เขาหินซ้อนนะครับไปที่ ชลบุรีสัตหีบระยองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เส้นสามสามหนึ่งนะครับจากตรงนี้ออกไปเส้นสามสามหนึ่ง ระยะทางเก้ากิโลนะครับ ระยะทางเก้ากิโล นะครับ อ่าแล้วก็ออกไปที่ว่าการอำเภอ นะครับ ที่ว่าการอำเภอสี่กิโลเท่านั้นเองนะครับถ้าท่านเดินทางมา ชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็จะไกลนิดนึงนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อย สามสิบหกกิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโล ชลบุรีหกสิบสามกิโลนะครับจากเนี้ยไปชลบุรีหรือว่าท่านเดินทาง จากชลบุรีนะครับมาชมที่ดินแปลงเนี้ย นะครับหกสิบสามกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จาก ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับสนามบินสุวรรณภูมิเนี้ย อ่าเก้าสิบสองกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากสนามบินนะครับ เก้าสิบสองกิโลเท่านั้น นะครับ หรือถ้า ท่านเดินทางมาจากตัวจังหวัดเนี่ยนะครับตัวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้ก็ห้าสิบห้ากิโลเท่านั้น นะครับ ห้าสิบห้ากิโลนะครับ นะครับ สนใจนะครับก็ลองทักไลน์เข้ามานะครับหรือโทรศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับห้าสองหกหก นะครับเป็นสวนยาง เต็มแปลงเลยนะครับ ยางก็เก็บ อ่าก็เริ่มจะกรีดนะครับก็เริ่มจะกรีดจะตัดหน้ายางเนี่ยนะครับเขาก็กรีดมานะครับน่าจะเปิดมาประมาณสักสองมีดแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็น่าจะเปิดลงมาสัก นะครับสักมีดหนึ่งแล้วก็มีดที่สองนะครับเนี่ยประมาณสองมีดนะครับ นะครับมีดหนึ่งอยู่ด้านฝั่งนี้นะครับอีกมีดที่สองก็คืออยู่ด้านนี้นะครับด้านบน นะครับ นี่เลยนะครับ ราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับต่อไร่นะครับลองมา คุยมาต่อรองกับคุณลุงแกโดโดยตรงเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับล้อมรอบแล้วก็มีอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับที่โซนนี้ นะครับจากตรงนี้ไป ที่ว่าการอำเภอเนี่ยก็นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ ถนนนะครับถนนลาดยางก็จะโค้งๆนะครับตามตามเนี้ยนะครับตามตามเออเนี่ยเนี่ยนะครับตามแบบนี้เลย นะครับก็จะโค้งๆนะครับแต่ แต่พื้นเอ่อทางจริงๆมันไม่ได้โค้งหักแบบนี้นะครับมันโค้งแบบ โค้งแบบยาวๆนะครับโค้งมานะครับแล้วก็โค้งไปเรื่อยๆนะครับไปนู่นนะครับแล้วก็ไปตรง นะครับที่ต้องการจะขายก็คือนี่เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยนะครับตัดไปนู่นนะครับ เป็นสวนยางนะครับสิบเอ็ดไร่ สนใจชมรูปโฉนดนะครับทักเข้ามานะครับหรือโทรศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับห้าสองหกหก นะครับ ที่บัตรขี่รถเข้ามาด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นเหมือนรีสอร์ทเป็นเหมือน อ่าบ้านสวนเป็นเหมือนร้านกาแฟนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปที่ว่าการอำเภอเนี่ยนะครับแค่สี่กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไปตลาดไปอะไรต่างๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศน่าอยู่นะครับโซนนี้รู้สึกว่า บรรยากาศร่มเย็นจริงๆนะครับ คุณลุงแกต้องการจะขายนะครับ ราคาก็มาต่อรองกับแกได้โดยตรง นะครับเพราะว่าคุณลุงแกก็ยัง ยังยังไม่รู้ราคานะครับว่าจะ เขาขายกันเท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะแกก็ไม่ได้มา นานๆจะมาทีนึงนะครับ ตัวแกเองแกก็ยังไม่รู้ว่าอ่า จะจะขายไร่เท่าไหร่ยังไงนะครับแกก็ถามบัตรบัตรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าแกก็เลยบอก อ่าตั้งไว้สักไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ นะครับหรือว่าใคร คุณคุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับมี อ่ามีความรู้ในที่โซนนี้นะครับก็ลอง อ่าโทรมาให้คำแนะนำได้นะครับ นะครับเพราะว่าอ่าบัตรไม่รู้จริงๆนะครับว่าเขาขายกันยังไงนะครับแต่คุณลุงตั้งไว้ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ครับ นี่นะครับก็ จะตัดเข้ามาแนวเนี้ยนะครับมา เนี่ยนะครับก็จะตัดมาอย่างนี้เลยนะครับตัดมาหาตรงมาหาบัตรเนี่ยนะครับ ตั้งแต่หน้านู้นนะครับตัดตรงมานี่แล้วก็ เนี่ยนะครับเวิร์กนี้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับสิบเอ็ดไร่ หนึ่งงานห้าสิบสี่ตารางวานะครับ อยู่ที่สนามชัยเขตนะครับ อำเภอสนามชัยเขตนะครับ บรรยากาศน่าอยู่นะครับร่มเย็นมากเลยนะครับแล้วก็ ด้านหลังก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับก็อยู่ที่ใครที่มัน นะครับ แต่บัตรลองถามรอบข้างดูนะครับรอบข้างที่เขา อยู่ข้างๆนะครับเขาส่วนใหญ่เขาก็จะขายกันราคาก็ ก็จะประมาณนี้นะครับหรืออาจจะแพงกว่านี้เป็นบางแปลงนะครับบางแปลงก็ถูกกว่านี้ นะครับมันแล้วแต่นะครับแล้วแต่คน มีความจำเป็นที่ เดือดร้อนที่จะขายด่วนไม่ขายด่วนนะครับก็ลองมา คุยกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับคุณลุงเจ้าของได้โดยตรง นะครับ ไม่ไกลชลบุรีด้วยนะครับห่างชลบุรีแค่หกสิบสามกิโลเท่านั้นเองนะครับตลาดชลบุรีนะครับตลาดสด ตลาดผักนะครับในตัวตลาดชลบุรีหกสิบสามกิโล แล้วก็ห่างถนนเส้นสามสามหนึ่งนะครับ เพียงแค่เก้ากิโลเท่านั้นเองนะครับเราขี่ออกไป ที่ว่าการอำเภอนะครับไปที่ตลาดออกไปสี่กิโลแล้ววิ่งเลย ตลาดไปแค่ห้ากิโลก็เป็น ถนนเส้นสามสามหนึ่งนะครับถนนเส้นนั้น ตัดจากเขาหินซ้อนนะครับไปที่ ตัดจากถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับ ไปที่ชลบุรีนะครับไปที่พนัสนิคมไป ไปต่างๆนะครับไประยองไปจันทร์ไปได้หมดเลยนะครับ นะครับสนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกบัตรก็ยินดีจะพา พี่ๆเพื่อนๆคุณๆทุกท่านนะครับมาชมพื้นที่จริงแล้วก็ คุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับคุณลุงแกต้องการอยากจะขายด่วนเลยนะครับ ก็อยากจะขายนะครับแต่จะ ราคาจะลดหย่อนได้ยังไงก็มาคุยกับแกได้โดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ นะครับขอให้ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกท่าน ถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่นะครับอยู่ ขอจบที่แปลงสิบเอ็ดไร่ หนึ่งงานห้าสิบสี่ตารางวานะครับ นะครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย พี่ๆเพื่อนๆคุณๆทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณ มากครับ